หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมโดยพระราชภาวนาวิสุทธ์หลวงพ่อธรรมชยโยวจีกรรมต่อพระตอนที่หนึ่งมุสาวาทพูดเท็ดสมณะ คือผู้สงบเป็นผู้ที่เห็นภัยในวัตตาสงสารสละเรือนออกบวชอยู่ในฐานะปูชนียบุคคลคือผู้ที่ควรแก่การกราบไหว้ควรแก่เครื่องสการะบูชาและเป็นเนื้อนาบุญของโลกถ้าเราปฏิบัติด,ดีต่อท่านด้วยกายวาจาใจ ผลดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าปฏิบัติผิดก็จะมีวิบากกรรมที่ร้ายแรงโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ผู้คนมักจะเผลอสร้างบาปด้วยวัจีกรรมในลักษณะต่างๆเช่นใส่ร้ายเสนอข่าวบิดเบือนหรือแม้กระทั่งด่าว่าพระภิสูุส์ฆ เราลองมาศึกษาอากุศล,ลกรรมทางวาจาคือคำพูดที่ก่อให้เกิดบาปแก่ตนเฉพาะที่เป็นมุสาวาทว่ามีองค์ประกอบด้วยกันสี่ประการดังนี้ 1. เรื่องที่จะนำเสนอนั้นเป็นเรื่องไม่จริง 2. มีจิตคิดจะพูดเท็จ 3. พูดเท็จหรือแม้จะแสดงอาการทางกายเช่นสัส่นศีรษะหรือพยักหน้าทำให้ผู้อื่นเข้าใจความหมาย 4. ผู้อื่นเชื่อตามเนื้อหาอันเป็นเท็จนั้นหากครบองค์ทั้ง4ก็เป็นอันว่าผิดศีลข้อมุสาวาท ถ้าหากไม่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ที่หลงเชื่อแต่อย่างใดก็เป็นเพียงมุสาว่าแต่ไม่สำเร็จเป็นอกุศลกรรมบทคือไม่นำผู้พูดหรือผู้กระทาให้ต้องไปสู่อบายถ้าหากครบองค์ด้วยและทำความเสียหายให้แก่ผู้ที่หลงเชื่อด้วยก็สำเร็จเป็นมุสาว่า และเป็นทั้งอกุศล,ลกรรมที่สามารถนำไปสู่อบายได้ด้วยมุสาวาทที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนั้นถ้าผู้ฟังฟังแล้วเชื่อตามหากก่อให้เกิดความเสียหายน้อยมุสาวาทนั้นก็มีโทษน้อยถ้าก,ก่อให้เกิดความเสียหายมาก มุสาวาทนั้นก็มีโทษมากและก็อยู่ที่ความเพียนในการพูดเท็ดด้วยคือถ้าหากใช้ความเพียนในการพูดเท็จมากก็มีโทษมากใช้ความเพียรในการพูดเท็จน้อยก็มีโทษน้อยความเพียรในการพูดเท็จนั้นมีสอย่างคือหนึ่ง พยายามพูดเท็จด,ด้วยตนเองซึ่งเป็นการพูดเท็จโดยส่วนใหญ่ 2. ใช้ให้คนอื่นพูดเท็จ 3. เขียนเรื่องไม่จริงแล้วแจกจ่ายไปให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดหรือส่งเป็นจดหมายกระทั่งส่งให้เขาโฆษณาทางวิทยุ 4. เขียนเรื่องที่ไม่จริงแล้วปิดประกาศไว้หรือจารึกไว้หรือพิมพ์เป็นหนังสือขึ้นหรืออัดเสียงไว้ซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกับในอดีตการมักจะเริ่มต้นจากบุคคลที่เสียประโยชน์แล้วก็สร้างเรื่องราวที่เป็นเท็จเพื่อหวังผลที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเสียหายเช่น เรื่องนางจินจะมานวิกาใส่ร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคราวหนึ่งนางจินจะมานวิกาได้ร่วมกันวางแผนชั่วกับพวกนักบวชต่างศาสนาโดยนางแกล้งเดินเข้าเดินออกใกล้กุฏิที่พักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดว่า ตนได้ร่วมหลับนอนกับพระพุทธองค์เมื่อเวลาผ่านไปสามถึงสี่เดือนก็เอาผ้าพันท่อนไม้ผูกไว้ที่ท้องใส่เสื้อผ้าคลุมไว้แสดงอาการว่าตนเองได้ตั้งท้องกับพระบรมศาสดาทำให้ปุถุชนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าคงจะเป็นจริงอย่างนั้น และเกิดวิภาควิจารณ์กันไปอย่างกว้างขวาง,วางเมื่อผ่านไป8-9ถึงเเดือนนางจินจามานวิกาก็เปลี่ยนไม้ใหม่ให้ท้องดูใหญ่ขึ้นใส่ชุดคลุมปิดทับเอาไว้ทำอาการเหมือนหญิงมีคันแก่ใกล้คลอดมายืนพูดใส่ร้ายพระองค์ท่ามกลางธรรมศาลาว่า พระองค์นะ่ะมัวแต่แสดงธรรมไม่ดูแลขันของหม่อมฉันเลยจะให้หม่อมฉันคลอดที่ไหนล่ะพระบรมศาสดาทรงหยุดพักการแสดงธรรมในทันทีแล้วได้ตรัสว่าน้องหญิงคำที่เธอกล่าวจะเป็นความจริงหรือไม่เราและเธอเท่านั้นย่อมรู้ นางจินจะมาดวิกาก็รับคำทันทีว่าใช่แล้วมาหาสมณะเรื่องนั้นน่ะได้เกิดขึ้นแล้วพระองค์และหม่อมฉันก็รู้แล้วนางก็เต้นแรงเต้นจ้าด่าว่าพระพุทธองค์จนเป็นเหตุให้เชือกที่รัดท้องขาดไม้ที่นางผูกเอาไว้ที่ท้องจึงตกลงกระทบเท้าทั้งสองของนางจนเท้าแตก มหาชนเห็นความจริงเป็นดังนั้นจึงพากันถมน้ำลายลงบนศรษะฉาชุดลากนางออกจากวัดพระเชตวันเมื่อผลจากสายพระเนตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่นดินก็แยกออกดูดนางลงไปสู่อเวจีมหานารกถูกไฟเผาไหม้ตลอดกาลนานจนถึงทุกวันนี้ หรือเรื่องราวของ,งานาง